จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็มีเป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะ ขาดธาตุลมอย่างเดียวนะแล้วก็เด่นๆมีเป็น High Priestess นะคือวัน จันทร์นะ Wheel of Fortune วันพฤหัส The Sun คือวันอาทิตย์นะเจ็ดเหรียญนะมีการลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของ การงานการเงินก็ตามนะการเก็บดอกออกผลการปันผลการลงทุนธุรกิจเทรดหุ้นบิตคอยอะไรก็แล้วแต่นะจะประสบความสำเร็จสมหวังนะเพราะว่าได้ไพ่ The Sun มาขยายนะแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลา7เดือนขึ้นไปถึงปีหนึ่งเลยนะ7เหรียญนี่คือไม่ไวนะช้านะแต่ว่าสมหวังอยู่นะ3ถ้วยนะจะมีข่าวดีนะแล้วก็อาจจะมีเพื่อนมาช่วยก็ได้นะถ้าในเรื่องของ การงานการเงินการลงทุนนะ The Sun แล้วมาขยายด้วย3ถ้วยจะมีข่าวดีสมหวังเนี่ยแล้วก็ อาจจะต้องมีเพื่อนมาช่วยอย่างที่บอกแต่ถ้าเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ ยังคิดไปต่อกับคุณนะมี The Sun นะ สว่างสดใสเลยแล้วก็ยัง happy อยู่นะเป็นที่หนึ่งนะ3ถ้วยก็รู้สึกพิเศษมากกว่าเพื่อนนะ6ไม้นะอยากเอาชัยชนะหรืออยากชนะใจสมหวังนะกับคุณนะ Wheel of Fortune เป็นเรื่องของกงล้อโชคชะตาพัดให้คุณกับเขาต้องมาเกี่ยวข้องมารู้จักกันนะ3เหรียญก็คือลักษณะของ มีบุคคลที่3หรือว่ามีการงานหรือสิ่งที่3ที่ทำให้คุณกับเขาต้องเกี่ยวข้องกันนะเขาอาจจะ ตอนนี้นะถ้าเรื่องความสัมพันธ์ก็คือได้เจอกันนะโดยมีบุคคลที่3นะเรื่องการงานการเงินทำให้คุณกับเขามาเกี่ยวข้องกันนะแล้วก็มีความสำเร็จสมหวังได้ชัยชนะในความสัมพันธ์ ด้วยนะถ้าในเรื่องของ การงานนะก็เรียกว่าการเงิน หมุนอยู่นะหมุนเวียนปกตินะก็ต้องมีบุคคลที่3นะมาร่วมธุรกิจลงทุนนะก็ Wheel of Fortune จะดีขึ้นนะ6ไม้ก็พวกประมูลงานอะไรอย่างนี้ก็สมหวังนะ2ไม้มี2ทางให้ต้องเลือกนะคนที่เป็นคนไกลต่างชาติได้นะแล้วก็ห่างกันไปแล้วเป็นเส้นขนานก็ได้นะ ถ้าคุณเป็น คนเก่าของเขานะหรืออันนี้อาจจะคนนี้ไปต่อนะไปต่อกับคนนี้ นะแล้วก็คนนี้ที่ทำให้เกี่ยวข้องกันเพราะเรื่องการงานการเงินแต่ซีกนี้มามีเป็นลักษณะของคนเก่านะ ก็อาจจะเป็นทั้งคุณหรือคนเก่าอีกคนหนึ่งก็ได้นะถ้าไม่ใช่คุณเป็นคนเก่าแล้วเดี๋ยวจะได้เริ่มกันใหม่ก็คือ คุณ เป็นคนใดคนหนึ่งของอันนี้นะซีกนี้ก็คือเป็นลักษณะของการยังอยู่ในความสัมพันธ์ไปต่อนะโดยมีการงานการเงินหรือบุคคลที่3ทำให้เกี่ยวข้องกันส่วนซีกนี้นะคะ Priestess คือ มีความเป็นคนในความลับนะที่เก็บไว้นะแล้วก็เป็นคนเก่าด้วยนะ6ถ้วยนั่นเองนะเขาก็ยังรู้สึก รักแล้วก็ชอบอยู่นะยัง หวานหวานต้อต้ออยู่นะถ้า Knight of Cups แทนไพ่เพศ LGBT นะแล้วก็ไพ่ใบนี้จะเป็นลักษณะของการ ไปเรื่อยๆไม่ได้ผูกมัดนะยกเท้าแบบไป ต่อเข้าไปเรื่อยนะต่อหวานไปเรื่อยนะแต่คุณนิ่งมากเลยนะคุณเหนื่อยนะเขาก็ มองว่าคุณน่าจะยังมั่นคงอยู่นะหรือไม่ก็มองว่าคุณดูแพงนะดูแพงดูมีเงินเองก็ได้นะ King of Cups ก็คือ มีความรู้สึกก็ยังรู้สึกรักชอบอยู่นะแต่ไม่ได้จริงจังนะหรือไพ่ใบนี้ก็คือมีครอบครัว มีลูกแล้วก็ได้นะแต่ถ้าโสดก็เป็นโสดแบบ ไปเรื่อยๆนะพวกเจ้าชู้พวกหวานเสน่ห์นะไม่ได้คิดจริงจังไม่ได้ผูกพันนะแต่ก็มีความรักความชอบ อยู่นั่นเองนะแล้วก็จะมีคนถ้าเขาเป็นคนไกลต่างแดนนะ ก็เขานึกถึงคนเก่าอยู่นะหกถ้วยนะซึ่งห่างกันเป็นเส้นขนานกันไปแล้วนะส่วนคนที่เขาจะไปต่อนะอาจจะเป็นอีกคนนึงก็ได้นะหรือเป็นคุณหรือเปล่านะเพราะว่า ได้ทั้งแบบอาจจะเป็นสองคนหรืออาจจะเป็นคนเดียวเป็นคุณก็ได้นะอาจจะได้กลับมา หรือเปล่านะเพราะว่ามีเดอะซันกับสามถ้วยนะก็ รวมๆเป็นประมาณนี้